เฮ้ยทั้งสองคนนี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะลูกค้าเต็มร้านเลยทำไมไม่กลับไปช่วยงานฮะ
ใครเป็นคนพากย์ปรสิตคุง สวัสดีครับผมหัวยุ่งเองครับ
ส่วนผมกับปรสิตคุงยังไงล่ะ
เอาแล้วทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HeadBusy นะครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างทุกคนครับในวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเล่นน้ำกันสนุกดีไหมทุกคนครับก็ส่วนผมไม่ได้ไปไหนเลยนะ <laughs> อยู่แต่บ้านอย่างเดียว <laughs> นอน เอาแล้วทุกคนครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Q&A นะครับทุกคนครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมกัน Q&A กันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งพูดเลยว่าโอ้โหเยอะแยะไม่หวาดไม่หวั่นกันเยอะ <laughs> เยอะมากๆเลยผมก็เลยทำการอ่ารวบรวมคำถามนะครับที่ทุกคนถามกันมาเยอะนะมารวมกันในคำตอบในกระดาษแบบนี้เรียบร้อยนะทุกคนครับก็วันนี้เราจะมา Q&A กันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เออเคยดูคลิป headbusy ที่แรกๆเลยเนี่ยจะอาจจะเห็นหน้าเห็นตากันมาแล้วนะทุกคนครับก็อันนี้จะเป็นคลิปที่เราเปิดหน้ากันน่าจะคลิปที่สามมั้งสามหรือสี่จำไม่ได้ <laughs> โอเคซึ่งผมก็ทำการรวมคำถามนะครับที่ทุกคนถามกันมาเยอะก็คือรวมกันมาเป็นข้อๆเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม Q&A กันเลยดีกว่าเออ พี่อ้นนะครับแต่ว่าอ่าตอนนี้ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับการเรียกอ่าพี่หัวยุ่งหรือพี่ headbusy อะไรอย่างนี้เนาะหรือจะเรียกว่าพี่ยุ่งก็ได้ เรียกว่าเรียกพี่อ้นก็ได้เรียกพี่ยุ่งก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอาจจะชินปากมาเรียกเรียกเรียกพี่ยุ่งก็ได้นะครับ พี่อายุเท่าไหร่โอ้โหคำถามนี้คิดหนักเลย <laughs> จะบอกดีไหมเนี่ย บอกแค่ว่าอายุเลขสามแล้วกัน <laughs> เลขสามโอ้ยแกโว้ย อาชีพก่อนทำ YouTube พี่ทำอาชีพอะไรอ๋อโอเคก็ทำอาชีพคุณครูครับเป็นคุณครูสอนดนตรีในโรงเรียนสถาบันอย่างพวกแบบโรงเรียนสอนดนตรีอ่าจะสอนวิชาเปียโน <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะทำ YouTube อ่ะอ่าก็เลยมาเริ่มก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาทำ YouTube แรงบันดาลใจในการทำ YouTube คืออะไรอ่าแรงบันดาลใจอย่างนั้นเหรอเออ อยากทำงานอยู่บ้าน เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเดินทางเท่าไหร่ครับอยากจะแบบว่าเป็นไปได้ก็อยู่บ้านเยอะๆเลยยิ่งดีเลยแบบว่าโอ้ไม่ต้องไปไหนได้เลยยิ่งดี <laughs> อยู่อยู่บ้านแล้วมีเงินใช้อ่าก็เลยคิดว่าเออการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยน่าจะเหมาะกับพี่ยุ่งนะ ชอบอนิเมะอะไรมากสุดอย่างนั้นเหรอครับโอ้ถ้าก็พูดได้เลยเหมือนกันอ่าเราจะชอบดูอนิเมะที่มันเป็นแนวกีฬาส่วนใหญ่เลยโหแล้วตอนนี้ยิ่งโคตรไฮเลยก็คือ Blue Lock โอ้โหไอที่เตะบอลน่ะที่ขังขังโดนแข้งอ่ะโหโคตรโคตรมันมันชิบหายโอ้โหแบบสนุกแบบอื้อหือวางแบบตูดไม่ติดบ่ออ่ะโอ้โหแบบไม่รู้นะโคตรชอบเลยยิ่งแนวแบบกีฬาเนี่ยโอ้โหแล้วลองมาก็โยวามูชิพิดเดิลไอที่แข่งปั่นจักรยานโอ้โห พูดแล้วขนลุกแบบมันปั่นจักรยานกันแบบโคตรมันคือชอบนะคือชอบมากๆคือเราจะชอบพวกอนิเมะแนวกีฬามากๆเลยไอ้ไฮคิวก็โคตรมันมันชิบเผงวอลเลย์บอลโอ้โหอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นแนวกีฬาเนี่ยชอบหมดชอบสุดๆเลยไม่พลาดดาบพิฆาตอสูรโอ้โห มันทำดีภาพสวยทุกอย่างโอ้โห ให้พูดเรื่องอนิเมะนี่พูดยังไงก็ยาวไม่จบอะ <laughs> เอาคำคำถามต่อไป ชื่อช่องมาจากอะไร เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะ คือว่าตอนที่พี่ทำเริ่มทำ YouTube เลยเนี่ย พูดเลยว่าไม่ได้คิดชื่ออะไรเยอะแยะมากมายเลย เราก็ส่องกระจกดูแม่งเอาชื่ออะไรดีวะ เฮ้ยหัวเราแม่งแบบฟูๆนะ คือเราเป็นคนที่ไว้ทรงผมทรงเนี้ยตลอดกาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะสมัยเรียนไม่ว่าจะสมัยทำงานคือทรงนี้ตลอดเวลา <laughs> แล้วก็เลยว่าเออหัวเรามันฟูๆยุ่งๆดีเว้ยอะไรอย่างงี้ก็เลยอ่ะเอาชื่อหัวยุ่งแล้วกันอ่าแต่ว่าถ้าเราไม่ทับศัพท์ซะหน่อยก็มันจะดูไม่ชิคเนาะเอาเป็น head ละกัน head หัว busy ยุ่งรวมกันปั๊บปุ้ง headbusy อ่ามีปรสิตเวอร์ชันสายถึกไหมอ่าตรงนี้จริงๆก็บอกตามตรงเลยว่าไม่น่าจะมีนู่นเพราะว่าทุกวันนี้ที่อ่าเรามีตัวละครตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเราโหลดมาจากเวิร์กช็อปนะทุกคนนะแต่ว่าไออย่าง Cameraman สายถึกนะ Speakerman สายถึก ที วี Man สายถึกนะก็คือมันมีคนทำมาอ่าส่วนปรสิตนี่มันน่าจะไม่มีใครทำแต่ถ้าเกิดว่ามีคนทำเราก็จะทำเราก็จะเราก็จะมี <laughs> แต่ถ้าไม่มีคนทำมันก็ไม่มี <laughs> ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มี น่าจะไม่มีใครทำ โทเฟสหน้าหลอนจะกลับมาไหมไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนนะก็คือว่าทุกวันนี้อย่างที่เออเราเคยบอกกันไปเนาะก็คือว่าไอ้คลิปโทเฟสหน้าหลอนเนี่ยอ่าแพ็คเนี่ยที่เรารีวิวเนี่ยมันมันหมดแล้วนะก็คือว่ามันไม่มีอะไรจะรีวิว <laughs> ถามว่าทิ้งไหมไม่ทิ้งทุกคนถ้าเกิดว่ามันมีโทเฟสหน้าหลอนแพ็คใหม่ที่น่าสนใจมาเนี่ยรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนช่อง HeadBusy ครับมันมีอยู่แพ็คหนึ่งนะครับก็คือแพ็คของอ่าชื่อว่าโทคัลเลอร์โทคัลเลอร์แพ็คซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยอ่ะเราเรามาดูกันเลยดีกว่ามามันก็จะมีเป็นแพ็คนี้นะทุกคนครับซึ่งเป็นแพ็คที่อ่าโทคัลเลอร์แพ็คอ่ะเออมันเป็นแพ็คที่จริงๆแล้วมีตัวเยอะเยอะแบบเยอะเยอะตะโกนอ่ะเยอะเยอะมากดูสิโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่มันเป็นข้อด้อยของไอ้โทเฟสแพ็คของคัลเลอร์นะทุกคนครับซึ่งซึ่งเราทำคลิปชี้แจงไปแล้วเนี่ยว่าคือมันเยอะก็จริงแต่คุณภาพมันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราเลือกตรงนี้ดูเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยดูสิดูกันเนี่ยดูสิมันตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้เนี่ยเออนี่เอออ่ามาแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ได้อ่ะดูโอ้ map map นี้มันดูไม่ค่อยจะได้ต้องย้าย map ไงมันมันไม่ค่อยสวยอ่ะมันมันไม่ชัดเท่าไหร่ <laughs> หรือไม่ก็โอ้โหนี่ตัวรูปตานี่มันอะไรวะเนี่ยดูสิโอ้โหตัวกระเปียกหนึ่งอ่ะอ่าดูสิทุกคนดูมันมันมันดูมันดูไม่สวยอ่ะมันดูแบบอ่ะกระจิ้นลิ้นนะอ่ะลองดูมาโจมตีมาเอออะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองคัดตัวดีๆมาให้ดูสักห้าตัวทีละห้าตัวก็ได้เผื่อหลายๆคนคิดถึงโทเฟสหน้าหลอนนะครับอ่ะโอเคมาคำถามต่อไปคลิปหนึ่งใช้เวลาทำนานเท่าไหร่โอ้ตรงนี้โอ้ถือโอกาสได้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 พูดให้หลายๆคนฟังเหมือนกันนะครับโอ้โหอยากจะพูดระบายมานานมาก <laughs> ก็คือว่าคลิปหนึ่งนะทุกคนครับโอ้โหพูดเลยว่านานอ่าบางทีเนี่ยเรานั่งหน้าจอคอมเนี่ยเก้าโมงนะแล้วเราก็ต้องมาคิดในเราพูดถึงซีรีส์ของปรสิตคุงแล้วกันนะคือปรสิตคุงเนี่ยเราจะคิดตั้งแต่เก้าโมงบางทีคิดไม่ออกเราไปคิดออกตอนเอ่อสี่โมงเย็นพอสี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคคิดออกแล้วโอ้โหแม่งคิดนานชิบเป่งเลยโอ้โหเก้าโมงเย็นสี่อ่ะเริ่มอัดเลยแล้วกันพออัดเสร็จปุ๊บอัดไปเราต้องจัดท่าทางอย่างนี้เลยเนี่ยเราก็จัดท่าทางแต่ละตัวบางทีก็เอามายืนอ่ะปุ๊บเราก็จัดอย่างนี้อ่าอ่าแย่งนูเทลล่ากันอ่ะ <laughs> โอเคมีท่าเจ้าหัวยุ่งจับขาจับเข่าเนี่ยคือเราต้องมาจับอย่างนี้เลยทีทีละอันทีละอันหรือมันมีวิธีง่ายกว่านี้หรือเปล่าไอ้นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กว่าเราจะจัดเสร็จใช่ไหมกว่าเราจะคิดเรื่องเสร็จอ่ากว่าเราจะอะไรเสร็จปุ๊บตัดต่อเสร็จรวมคิดรวมจัดท่ารวมตัดต่อรวมนู่นนั่นนี่ เกือบสองวันใช่แล้วก็เป็นสองวันที่โอ้โหคลิปหนึ่งเนี่ยพูดเลยว่านานมากโดยเฉพาะซีรีส์ของปรสิตคุงครับโอ้โหสุดๆจริง <laughs> คลิปพี่มีทีมงานกี่คนแล้วก็ใครเป็นคนพากย์ตัวละครตัวไหนบ้างคิดว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วก็น่าจะเป็นคำถามที่เอ่อไฮไลท์ของคลิป Q&A อี พี แรกเลยก็ว่าได้นะทุกคนครับก็คือ headbusy ไม่มีทีมงานมีผมคนเดียว <laughs> ทำคนเดียวทุกอย่างคนเดียวหมดเลยทุกคนครับก็คือทั้งคิดทั้งอะไรทุกอย่างตัดต่ออะไร all in one <laughs> ใครเป็นคนพากย์คุณลุงใครเป็นคนพากย์หัวยุ่งใครเป็นคนพากย์คาเมล่าแมนและใครเป็นคนพากย์ปรสิตคุง โอเคเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการพากย์ของตัวละครแต่ละตัวกันให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันนะอ่าเอาละก่อนอื่นเรามาอัญเชิญคุณลุงกันก่อนแล้วกันนะมามาแล้วคุณลุง <laughs> มาแล้วอ่ะเผื่อใครจะสงสัยว่าคุณลุงเนี่ยอ่าพี่อ้นพากย์จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะอ่ะ
เฮ้ยทั้งสองคนนี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะลูกค้าเต็มร้านเลยทำไมไม่กลับไปช่วยงานฮะ
อ่า <laughs> ใครเป็นคนพากย์ด็อกเตอร์อ่าโอเคมาเราต้องอัญเชิญด็อกเตอร์มาเลย <laughs> มาด็อกเตอร์อยู่ไหนเอ่ย
<laughs> ปรสิตคุงมานั่งกินนูเทลล่าตรงนี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยด็อกเตอร์
อ่า จีแมนใครเป็นคนพากย์อัญเชิญ จีแมนมา
เฮ้ยด็อกเตอร์อัปเกรดร่างอะไรให้ข้าอีกแล้วเนี่ยฮะ
ใครเป็นคนพากย์คาเมล่าแมนโอ้โหคาเมล่าแมนนี่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพากย์ยากอยู่พอสมควรอ่าเดี๋ยวมันต้องเป็นชุดผ้าคลุมเออแล้วก็ต้องเป็นสีดำอ่าสีที่ทุกคนคุ้นเคยในซีรีส์ปรสิตคุงฮะ
ปรสิตคุงนี่นายมาใส่อีกแล้วอย่างนั้นเลยแถมวันๆเอาแต่กินนูเทลล่าแล้วมันจะฟันผุไม่รู้ตัวด้วยนะ เราจะต้องทำเสียงคอบีบๆหน่อยนะครับ
และนี่คือเสียงของคาเมล่าแมนนะครับเรามีตัวอะไรที่เรายังไม่ได้พากย์อีกวะอ่าโอเคล่ะน่าจะเป็นเสียงของทีวีวูแมนไหมหลายๆคนสงสัยว่าทีวีวูแมนเนี่ยพี่อ้นพากย์จริงหรือเปล่าอ่าโอเคเรามาดูกันมาแล้วทีวีวูแมน อ้าวปรสิตคุงมานั่งตรงนี้นี่เองอ่ะ <laughs> มันทำเสียงทีวีวูแมนแล้วมันขำใส่ทุกทีเลย ใครเป็นคนพากย์ทีวีแมนนะโอเคทีวีแมนนี่เสียงก็จะหล่อๆหน่อยอ่ามาเลยนี่เลยยืนข้างๆทีวีวูแมนอ่ะโอเคเราจะลืมไปได้ยังไงตัวนี้เอ้าทุกคนมาอยู่ตรงนี้เองอะ รู้ไหมว่าผมตามหาซะแทบแย่เลย แล้วเราก็มาถึงเสียงของตัวละครหลักที่ทุกคนน่าจะอยากรู้นะทุกคนครับก็คือเสียงของหัวยุ่งและปรสิตคุงอ่าว่าใครเป็นคนพากย์มันจะใครซะเล่า <laughs> งั้นเรามาดูเสียงของหัวยุ่งก่อนละกันหรือพระเอกของเราได้เองครับทุกคนอ่านี่จัดท่าทางให้เรียบร้อยเลยอ่าโอเค อ่าคุณลุงโทษทีนะพอดีว่าริมชายหาดมันลมเย็นไปหน่อยนะผมก็เลยเข้าร้านช้าเลย น่าเสียงของหัวยุ่งนี่จะพูดเลยว่าเราแทบไม่ต้องดัดอะไรเลยนะหรือดัดนิดนึงก็ได้เพราะว่าเสียงหัวยุ่งมันเป็นเสียงของเราอยู่แล้ว ใครเป็นคนพากย์ปรสิตคุงอ่าโอเค อย่างที่อ่าพี่อ้นเคยบอกไปนะครับว่าช่อง HeadBusy เนี่ยเราไม่มีทีมงานนะครับ เรา all in one กระทั่งอาการพากย์บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเสียงปรสิตคุงนี่มันใช่พี่อ้นจริงๆเหรออ่าโอเค จะบอกว่าใช่ <laughs> เดี๋ยวเราจะพากย์ให้ดูเลยแล้วกันครับ เสียงปรสิตคุงที่คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้กันว่าเป็นเสียงของพี่อ้นจริงหรือเปล่านะโอเคเราจัดท่าทางนี่ถือนูเทลล่านี่ชอบนูเทลล่ากินเลยอ่า โอเคมา
เย้ปรสิตคุงชอบกินนูเทลล่าที่สุดเลย <laughs> เป็นไงบ้างล่ะเสียงปรสิตคุงพากย์ยากสุดเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ปรสิตคุงพากย์โคตรยากเลย <laughs> เสียงปรสิตคุงเป็นเสียงที่พากย์ยากที่สุดแล้วครับทุกคนครับก็คือว่ามันจะต้องเอ่อเป็นมีการเปล่งเสียง มีการออกมาจากลำคอมีการจากอะไร แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความน่ารักของปรสิตคุงนะครับพี่อ้นยอม <laughs> เอาแล้วทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับกับคลิป Q&A อี พี แรกแล้วกันเนาะทุกคนนะเพราะว่าหลังจากนี้เราคงจะได้มา Q&A ในทุกๆปีกันหรือว่าหรืออาจจะมีการไลฟ์สดกันจะมีอะไรกันคือเราคงจะเปิดหน้ากันเยอะขึ้นนะครับทุกคนครับก็ถ้ามีคำถามไหนที่ตกไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆครับทุกคนครับก็เราก็รวบรวมเท่าที่เราสโคปมาได้นะแล้วก็ที่เราสะดวกตอบนะครับทุกคน ถามว่าปรสิตคุงจะมีถึง อี พี ที่เท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าตราบใดที่ทุกคนยังรักปรสิตคุงอยู่อ่ะโอเคก็ขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมกันมาถามกันมาเยอะแยะเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรักในปรสิตคุงอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนครับโอเค หมดแล้วไม่รู้พูดอะไรแล้วเจอกันบ๊ายบาย